ผม ขอลาออกจากพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ เจ้านายผมก็รักแต่ที่รักมากกว่าเจ้านายก็คือประชาชนผมจะไม่มีวันทำร้ายไม่มีวันให้ร้ายอดีตนายกที่ผมรักทั้งสองท่านแต่ในวันนี้เมื่อทิศทางการเมือง เปลี่ยนผมก็จะไม่ขอพูดเรื่องนี้อีกให้เป็นประเด็นให้แม่ยกแม่แบกทั้งหลาย จะต้องเอาไปเป็นประเด็นนะครับและผมขอกราบลา อดีตนายกทั้งสองท่านกราบลาผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือในพรรคเพื่อไทยหลายท่าน วิกฤตการเมืองที่เกิดขึ้นกับพวกเรา มันสอนให้พวกเราเห็นครับว่า ความแตกแยก ความแตกความสามัคคี ไม่ได้ทำให้พวกเรานั้นได้มีความสุขได้เลย ไม่ได้มีรอยยิ้มเหมือนก่อนเก่าเลย ผมมีหลายอย่าง ที่อยากจะบอกกับพี่น้องหลายคนกังขา เรื่องอุดมการณ์ทางการเมือง พี่น้องที่รักครับ ผมต่อสู้ทางการเมืองมาตั้งแต่ปี 35 ผมอยู่ในรามคำแหง มีการต่อสู้ พฤษภาธมิฬในปี 49 มีการรัฐประหาร ผมเนี่ยแหละมีพี่น้องชาวดอนเมืองที่รักประชาธิปไตย เป็นกำลังหลัก เป็นกำลังสำคัญ ให้ผมต่อสู้อย่างองอาจ ให้ผมต่อสู้เพื่อที่จะให้ได้มา ถึง ความเป็นประชาธิปไตยที่กินได้ของพี่น้องประชาชน ผมได้ร่วมกับ คนกลุ่มวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการในปี 49 ที่ท้องสนามหลวง ปี 35 เราต่อสู้กัน ในอุดมการณ์ในเชิงความคิด พี่น้องทราบไหมครับณวันนั้นจนวันนี้ คดีก่อการร้ายของผม พี่น้องจะทราบดี ว่าผมถูกหมายหัวเป็นแกนนำในกลุ่มต้นๆคดีก่อการร้ายโทษสูงสุดคือประหารชีวิต หลายๆคนก็ให้กำลังใจ หลายๆคนที่ต่อสู้มาด้วยกัน หลายคนก็เสียชีวิต ขนาดนี้คดีของพวกเราก็ยังอยู่ในศาลอยู่ ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร นะครับ การต่อสู้ทุกครั้งนั้น เราพยายามให้ได้มาถึง รัฐธรรมนูญที่เป็นฉบับของประชาชน รัฐธรรมนูญที่กินได้ประชาธิปไตยที่กินได้สัมผัสได้ และที่สำคัญครั้งล่าสุดเมื่อปี 57 หลายท่านต้องขอบคุณพี่น้องชาวดอนเมือง ที่ทำให้ผมยังมีชีวิตรอดกลับมาถึงทุกวันนี้ นอกจากพวกเราที่ใกล้ชิดไม่มีใครทราบหรอกครับ ว่าการถูกเข้าจับตัว โดยกลุ่มคนซึ่งทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ เอาถุงดำคลุมหัว เป็นระยะเวลาหลายๆชั่วโมง การเดินทาง จากอีกที่ไปอีกที่หนึ่ง ถ้าขับรถปกติเนี่ย จะใช้เวลาประมาณไม่ถึง30นาที แต่ถูกคุมตัวและเดินทางด้วยความกดดัน ใช้เวลาถึง6ชั่วโมง วันนั้น ในสมองผม บอกไม่ถูกว่า จะได้กลับมาหาแม่ไหม ลูกที่ผมมีอยู่เนี่ย ผมยังจะได้ดูแลเขาอยู่ไหม เจ็บปวดนะครับ สำหรับคำกล่าวหาต่างๆเรื่องการที่ออกจากพรรคเพื่อไทยแล้ว เป็นคนที่ ไม่รักประชาธิปไตย เมื่อปี 62 เราจะเห็นว่าน้องๆนักศึกษา ออกไปต่อสู้ แม้เขาจะมีอุดมการณ์เหมือนเราบางเรื่องเขาอาจจะมากกว่าเรา ผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ออกไปกราบไปไหว้ตำรวจบนท้องถนนว่าอย่าทำร้ายน้องๆนักศึกษา น้องๆนักศึกษาถูกจับ ผมเป็นคนไปประกันตัว ด้วยอุดมการณ์เดียวกันก็คือเรียกร้องประชาธิปไตย นี่แหละครับ สิ่งที่ผมทำมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะลบล้างคำสบประมาท เพื่อที่จะลบล้างว่าการที่ลาออกครั้งนี้ นอกจากทิ้งอุดมการณ์แล้วคุณยังต้องทิ้งพรรคทิ้งเจ้านายทิ้งประชาชน พี่น้องครับ เจ้านายผมก็รัก แต่ที่รักมากกว่าเจ้านายก็คือประชาชน พี่น้องประชาชนเป็นคนให้โอกาสผม จากลูกยายบันขายส้มตำ เติบโตมาเป็นสมาชิกสภาเขต สมาชิกสภากรุงเทพ และเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าห่วงที่จะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งห่วงรัฐประหาร พี่น้องจะเห็นว่าพวกเรานั้นยังอยู่ร่วมกัน ยังรักกัน ยังให้ความเอื้ออาทรกันอย่างต่อเนื่องด้วยดีเสมอมา ฉะนั้นแล้ววันนี้ การที่ผมจะ ย่างก้าวแต่ละย่างก้าวผมต้องกลับมาที่บ้านผม กลับมาหาพี่น้อง กลับมาหาพี่น้องประชาชน คนที่ให้โอกาสผม คนที่ให้ความรักผม คนที่ให้ความเมตตาผม ทำให้ผมมีวันนี้ได้ ผมไม่สามารถที่จะบรรยายคำพูด ใดๆนอกเหนือจากการที่ผมเตรียม จดหมายน้อยในการที่จะมาอ่าน แล้วมาบอกกับพี่น้องประชาชนคนดอนเมือง พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ ถึง ย่างก้าวต่อไป ที่ผมตัดสินใจที่จะลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยในวันนี้ ผมขออนุญาตพี่น้อง ได้อ่านจดหมายน้อยของผมเดี๋ยวหลังจากอ่านจดหมายที่เป็นลายมือผมแล้วเนี่ย ผมก็จะได้นำมอบให้ น้องๆได้ถ่ายเอกสารสำเนาไว้ประมาณสัก 40-50 ใบ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหลังจากผมอ่านนะครับ มันเป็นสารจากใจของผม ผมจะไม่มีวัน ทำร้าย ไม่มีวันให้ร้าย อดีตนายกที่ผมรักทั้งสองท่าน แต่ในวันนี้ เมื่อทิศทางการเมือง เปลี่ยน ผมก็จะไม่ขอพูดเรื่องนี้อีกให้เป็นประเด็น ให้แม่ยกแม่แบกทั้งหลาย จะต้องเอาไปเป็นประเด็นนะครับ เพื่อก้าวข้ามความขัดแย้งที่เกิดขึ้น แต่ผม จะขอเดินก้าวข้าม ความขัดแย้งนี้ ผมการุณโหสกุล มีหัวใจดวงเดิม คือหัวใจ ที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับเผด็จการ และผมขอกราบลา อดีตนายก ทั้งสองท่าน กราบลาผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือในพรรคเพื่อไทยหลายท่าน ที่ให้ความกรุณาผม ขอลาน้องๆ พี่ๆ เพื่อนพ้องทุกคน ที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยทุกคน ผม ขอลาออกจากพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ